ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่สาดส่องและเสียงจอแจของกรุงเทพในค่ำคืนฤดูร้อนร้อยตำรวจเอกสุเทพ นายตำรวจหนุ่มแห่งกองปราบปรามยาเสพติดกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ในบาร์เล็กๆแห่งหนึ่งในย่านเยาวราชภารกิจวันนี้ดูเหมือนจะล้มเหลวอีกตามเคยเขาปลอมตัวเป็นนักเที่ยวมาหลายวันหวังจะจับกุมสมชายหัวโล้นพ่อค้ายารายย่อยแต่เป้าหมายก็ไหวตัวทันทุกครั้งสุเทพ ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายเขาก้มมองดูแก้วกาแฟดำตรงหน้า พลางนึกถึงใบหน้าหวานๆของคนรักที่เพิ่งบอกเลิกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเหตุผลก็คงหนีไม่พ้นเรื่องที่เขาแทบไม่มีเวลาให้งานตำรวจที่รักยิ่งกว่าชีวิตกำลังจะพรากทุกอย่างไปจากเขาขณะที่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิดโทรศัพท์มือถือของสุเทพก็สั่นขึ้นเป็นชัยเพื่อนร่วมงานและคู่หูคนสนิทชัยเป็นอัจฉริยะด้านไอทีแม้ภายนอกจะดูเป็นเพียงหนุ่มแว่นเนิร์ดเนิร์ดแต่ฝีมือการเจาะระบบและวิเคราะห์ข้อมูลนั้นหาตัวจับยาก ว่าไงชัยมีอะไรคืบหน้าสุเทพกรอกเสียงลงไปพี่เทพผมเจอเบาะแสของสมชายหัวโล้นแล้ว มันไปโผล่ที่ตลาดน้อยบ่อยๆแถวนั้นมีศาลเจ้าเก่าๆอยู่น่าสงสัยว่ามันจะไปทำอะไรที่นั่นเสียงใสๆของชัยรายงาน ศาลเจ้างั้นเหรอ สุเทพขมวดคิ้วแถวนั้นมันแหล่งของไอ้ชาญชัยไม่ใช่หรือชาญชัยที่สุเทพพูดถึงคือเจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลในย่านนั้นธุรกิจเบื้องหน้าของเขาคือการเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าและโรงแรมหรูหลายแห่ง แต่เบื้องหลังนั้นว่ากันว่าเขาคือหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดและอาวุธเถื่อนรายใหญ่ที่สุดในกรุงเทพใช่พี่แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นผมลองเช็คประวัติการใช้โทรศัพท์ของสมชาย มันติดต่อกับคนของชาญชัยบ่อยมาก และที่สำคัญชัยเว้นจังหวัดมันติดต่อกับนายตำรวจระดับสูงในกรมของเราด้วยคำพูดของชัยทำให้สุเทพตกตะลึงนี่มันเรื่องใหญ่กว่าที่คิดชาญชัยไม่เพียงแค่เป็นเจ้าพ่อค้ายา แต่เขายังมีคนในกรมคอยช่วยเหลืออีกด้วยนายรู้ไหมว่าเป็นใครสุเทพถามเสียงเครียดยังครับพี่แต่มันใช้เบอร์โทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งยากต่อการติดตามแต่ผมกำลังพยายามแกะรอยอยู่ดีมากชัยนายรีบแกะรอย ส่วนฉันจะไปจับตาดูไอ้สมชายที่ตลาดน้อยสุเทพวางสายด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้ไม่ง่าย การจะโค่นล้มชาญชัยนั้นเขาต้องต่อกรกับอำนาจมืดที่แผ่ขยายไปทั่วทุกวงการ ทันใดนั้นเสียงเอะโวยวายก็ดังขึ้นหน้าร้านสุเทพหันไปมองตามเสียงเห็นชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งกำลังรุมทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางไทยยังมุงที่ยืนดูอยู่ห่างๆโดยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยหยุดเดี๋ยวนี้นะ สุเทพตะโกนลั่นพร้อมกับวิ่งออกไปกลุ่มชายฉกรรจ์หันมาตามเสียงเห็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ ในชุดนอกเครื่องแบบกำลังวิ่งตรงเข้ามาพวกมันชะงักไปเล็กน้อยแต่แล้วหนึ่งในนั้นก็ตะโกนขึ้น นั่นมันไอ้ตำรวจเวรสุเทพนี่หว่ากระทืบมันเลยสิ้นเสียงตะโกนชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนก็กรูเข้าใส่สุเทพแต่ก่อนที่พวกมันจะทันได้เข้าถึงตัวหมัดและเท้าของสุเทพก็พุ่งเข้าใส่ร่างของพวกมันอย่างรวดเร็วและแม่นยำชัวเพลง ตุ๊บเสียงหมัดกระทบเนื้อเสียงขวดเบียร์แตกและเสียงร่างกระแทกพื้นดังขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในเวลาไม่ถึงนาทีชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนก็นอนกองอยู่กับพื้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ใครใช้ให้พวกแกมาทำร้ายผู้หญิงสุเทพตะคอกถามเสียงดังพัดพี่สมชายหัวโล้นหนึ่งในนั้นตอบเสียงสั่นไปบอกมันด้วย ถ้ายังทำตัวกร่างแบบนี้อีก คราวหน้าจะไม่ได้นอนร้องโอดโอยอยู่แค่บนพื้นแน่ สุเทพจ้องหน้าพวกมันเขม็งก่อนจะหันไปหาผู้หญิงที่ยืนตัวสั่นอยู่คุณเป็นอะไรไหมครับผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นภายใต้แสงไฟสลัว สุเทพเห็นใบหน้าสวยคมดวงตากลมโตจมูกโด่งและริมฝีปากอวบอิ่ม แม้จะอยู่ในอาการตื่นตระหนกแต่ก็ไม่อาจซ่อนความงดงามนั้นไว้ได้ฉันฉันไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะเธอตอบเสียงสั่น อยากขอบคุณผมเลยถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วเป็นการขอโทษแล้วกันนะครับผู้หญิงคนนั้นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆฉันชื่อลินดาเรียกฉันว่าลินก็ได้ค่ะผมสุเทพครับทั้งสองเดินกลับเข้าไปในร้านสุเทพสั่งกาแฟให้ลินส่วนตัวเองสั่งเบียร์ ว่าแต่คุณไปมีเรื่องอะไรกับพวกนั้นเหรอครับสุเทพถามขึ้นหลังจากนั่งลงฉันไปทำข่าวที่เยาวราชแล้วบังเอิญเจอพวกมันกำลังรังแกคนอื่น